ลงเตรียมตัวครับ มือลงเตรียมตัวก่อนนะครับ ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ ถ้าผมขึ้นช้านิดนึงได้นะครับพี่ผิงได้นะครับงั้นพี่ผู้ชายอาจจะก้มหัวนานนิดนึงนะครับ ผมแล้วก็ขึ้นพร้อมกันนะครับ จะได้พร้อมเพรียงกันนะครับ ขออนุญาตอธิบายขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ผมจะให้สัญญาณนับห้า สี่ สาม สอง ทุกท่านถวายความเคารพพร้อมกับคำว่าขึ้นนะครับ เสร็จแล้วท่านประธานเปิดกลวยครับสิ้นสุดคำพูดของท่านปฏิบัตินะครับ เปิดกลวย เปิดกลวยเสร็จทุกท่านถวายความเคารพอีกครั้งครับพร้อมกับคำว่าขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกล่าวบทศิลวาทครับ กล่าวจบทุกท่านถวายความเคารพพร้อมกับคำว่าขึ้นอีกครั้งครับผม เพิ่มเติมนะครับทางฝั่งนี้นะครับในระหว่างจัดแถวเมื่อกี้ขออนุญาตมองกล้องนี้กล้องเดียวนะครับ ในระหว่างมือเทปมือแนบลำตัวนะครับ ไม่จับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เช่นกันนะครับทางฝั่งนี้นะครับ ผมระหว่างมือเทปนะครับ มองกล้องนี้กล้องเดียวนะครับเอียงรับตัวรับกล้องนี้ได้เลยนะครับ ผมมือไม่จับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ขอท่องถวายความเคารพอีกครั้งนะครับผม พร้อมครับ ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ โอเคนะครับ ถอนไม่ต้องลึกก็ได้พี่ ผมมาทำของแถวง่ายง่ายตัวค่อยขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวจริงเลยนะครับ ข้างล่างพร้อมครับพี่ เหมือนไม่ตรงพี่ ขึ้นครับ ท่านประธานเปิดกลวยครับ ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ
สิบสอง สิงหาคม อุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกก้องล่าสง่าศรี เสียงแซ่ซ้องสนองคุณบุญบารมี พระพันปีดั่งฝนพรำช่ำโปรยปราย พระทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ เกื้อกูลราษฎร์น้ำพระทัยไม่ขาดสาย พระเมตตาเปี่ยมอาทรไม่ผ่อนคลาย ยิ่งความหมายเลิศล้ำค่ากว่าสิ่งใด ดำริไทยให้ตั้งศูนย์ศิลปาชีพ ทวยราษฎร์รีบคืนสิ้นถิ่นอาศัย ร่วมฝึกฝนฝีมือระบือไก่ พระราชทรัพย์ช่วยเหลือให้ได้เพิ่มพูน ทรงปลูกฝังช่วยพิทักษ์รักษาป่า แจกต้นกล้าน้อยใหญ่มิให้สูญ แหล่งต้นน้ำลำธารใสไทยบริบูรณ์ เจิดจำรุนช่างสิบหมู่คู่ธานี เฉลิมพระชนมพรรษาประชาซอง พระแม่ครองใจพระศกปกเกสี ชนมายุยิ่งยืนนานพระพันปี เกษมสันต์สุขฤดีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชเยศกจรบุญถาวร ที่ปรึกษาองค์กรรักศิลปวัฒนธรรมไทยอาเซียน
ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ มือลงนิ่งไว้ก่อนนะครับ สามสองหนึ่ง <coughs> พี่ว่าไง